พุทโธ โลเก อุปปันโน พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ภาวนาพุทโธไว้ ท่านจะพบกับความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม
สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการใช้พระคาถานะครับ พระคาถาที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นพระคาถาทางด้าน เมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ แล้วก็มีความอัศจรรย์ของพระคาถาเนี่ยอยู่มากเลยนะครับ ตอนที่ผมใช้พระคาถาบทเนี้ยก็จะใช้ควบคู่กับพระคาถามหาเสน่ห์อีกบทหนึ่งนะครับ ซึ่งพระคาถาทั้งสองทั้งสองบทเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะได้มาจาก หลวงปู่ฤทธิ์นะครับแห่งวัดชลประทานราชดำรินะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยแหละครับ พระคาถาทั้งสองบทเนี่ย ก็จะมีอานุภาพทางด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนี่แหละครับ แล้วผมก็จะมีประสบการณ์มาเล่าให้ท่านได้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับ พระคาถาบทเนี้ยส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะใช้ควบคู่กับวัตถุมงคลที่เป็นประเภทเครื่องรางของขลังนะครับเอออย่างเช่นพระขุนแผนนะครับหรือว่า งั่งแล้วก็แม่เป๋อเนี่ยแหละครับจะใช้พระคาถาบทเนี้ยปลุกเอานะครับ ตอนเราอาราธนา เออเครื่องรางของขลัง พกติดตัวเนี่ยก็จะใช้พระคาถาบทนี้แหละครับเป็นบทปลุกแล้วหรือว่าเป็นบทอาราธนาเนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าเป็นบทที่เข้มขลังมากนะครับพระคาถาบทนี้ก็จะมีชื่อว่าพระคาถาบารมีพระพุทธเจ้านะครับ สำหรับประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังเนี่ยก็จะมีอยู่ว่าในช่วงนั้นเนี่ย ผมก็จะมีอายุประมาณสักสามสิบต้นๆแล้วล่ะครับก็จะใช้วัตถุมงคลที่เป็นพระขุนแผนหรือว่าเป็น งั่งแล้วก็แม่เป๋อเนี่ยแหละครับก็จะชอบเครื่องรางของขลังทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นหลักนะครับเพราะตอนนั้นก็จริงๆก็ค่อนข้างที่จะบ้าผู้หญิง <laughs> นั่นแหละครับ ก็เห็นใครไม่ได้เห็นใครสวยน่ารักก็จะจีบก็ด่าแล้วนะครับก็จีบไปแล้วก็จะมี ผลสำเร็จนะครับ ก็เลยติดอกติดใจทีนี้ก็จีบใหญ่แล้วครับจีบไปทั่วเลยจีบคนนู้นบ้างจีบคนนี้บ้าง เป็นบางครั้งเนี่ยก็จีบเพลินไปหน่อยก็ไปจีบเอาเมียชาวบ้านแล้วก็มีนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรมากมาย สำหรับเออ เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ย ผมก็จะเคย มีเมียทีเดียวเนี่ยสามคนเลยนะครับ จากประสบการณ์การใช้พระคาถาเนี่ยแหละครับ แต่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เออก็จะไม่ได้เป็นเรื่องที่หลงตัวเองหรือว่าโม้หรือว่า อะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองเนี่ยแหละครับ ถ้าใคร ไม่เคยเกิดประสบการณ์แบบเนี้ยก็จะหาว่าผมโม้ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็จะมี เออเมียเนี่ยที่เป็นหลักๆเลยก็คือคนเดียวเนี่ยแหละครับแต่ว่า มีเมียเล็กเมียน้อยก็มีอีกสองคนสามคนนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะครับ เออเมีย คนที่เออที่ผมจะเล่าเนี่ยก็ตอนนั้นก็จะมีสามคนทีเดียวเลยนะครับ คนแรกก็จะมีหุ่นที่ ขาวผิวขาวนะครับแล้วก็อวบอิ่มนะครับ คนที่สองเนี่ยก็จะ ตัวเล็กหน่อยแต่ว่าก้นงอนก้นงอนมากๆเลยครับ ส่วนคนที่สามเนี่ยก็จะเป็นรูปร่างสูงหน่อยแล้วก็สูงโปร่งนะครับแต่ว่าผิวจะออกดำเลยนะครับ ก็จะมีสามคนสามสไตล์เลยนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเป็นความโชคดีของผมแหละครับในช่วงนั้นที่เออจีบใครก็จีบได้ง่ายๆเพราะช่วงนั้นก็ยัง อายุไม่มากนะครับ ก็จะมีความสุขดีในช่วงนั้นแต่ว่าจะปวดหัวมากเลยนะครับสำหรับการที่จะสับรางแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย บางวันเนี่ยผมก็บอกเลยว่าผมเนี่ย นอนกับ เออเมียผมทั้งสามคนเนี่ยแหละครับ เช้าคนหนึ่งกลางวันคนหนึ่งตอนค่ำอีกคนหนึ่ง นี่แหละครับก็จะเป็นอย่างนี้ในช่วงนั้นเนี่ยก็มีความสุขในชีวิตมากๆนะครับ <laughs> ตอนนั้นนะก็บอกได้เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ไม่ได้โม้ด้วยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเนี่ยแหละ ด้วยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบอย่างเนี้ยอย่างที่บอกนะครับชอบเครื่องรางของขลังด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมเนี่ยใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรักแล้วก็จะได้ผลจริงๆนะครับสำหรับพระคาถาที่ผมใช้อาราธนาหรือว่าใช้ภาวนาตลอดเนี่ยก็คือ พระคาถาบารมีพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็จะมีพระคาถา มหาเสน่ห์ ของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับที่ท่านเคยให้เอาไว้ สำหรับพระคาถาบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็มีดังนี้นะครับ ตอนที่เราอาราธนาเครื่องรางของขลังพกติดตัวเนี่ยแหละครับแล้วก็กล่าวนโมสามจบก่อนนะครับแล้วก็ว่า
อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม
นี่แหละครับคือพระคาถา บารมีพระพุทธเจ้านะครับ ส่วน ผมเนี่ยก็จะใช้พระคาถาบารมีพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วก็นำมาผูกกับพระคาถามหาเสน่ห์ของหลวงปู่ฤทธิ์นะครับทำให้เพิ่มอานุภาพเข้มขลังมากขึ้นไปอีกนะครับเวลาผมภาวนาเนี่ยก็จะภาวนาต่อเนื่องกันไปเลยนะครับก็จะภาวนาดังนี้นะครับ
อิติปารมิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปปัตโต อิติปิโส จะเตนะโม โอมหะแซะมหาร่ำสายใครเห็นใครให้ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใคร ให้ใครเห็นใครหลง
นี่แหละครับก็จะมีดังนี้แหละครับเป็นพระคาถามหาเสน่ห์ที่หลวงปู่ฤทธิ์ท่านให้เอาไว้นะครับ สำหรับพระคาถาทั้งสองบทเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดพระคาถาอีก บทหนึ่งเลยนะครับที่นำมารวมกันเนี่ยแล้วก็ใช้ทางด้าน เมตตามหาเสน่ห์มหานิยม อุดมโชคลาภ แล้วก็แถมยังมีความแคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันชาตรีด้วยนะครับถือว่าเป็นสุดยอดพระคาถาอีกหนึ่งบทนะครับที่ผมจะ มานำเสนอให้ท่านเนี่ยได้หัดท่องหัดบนหัดจำกันนะครับ เพราะคาถาบทเนี่ยก็บอกได้เลยว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยโชคโชนมากนะครับ จนทุกวันเนี่ยผมก็ ยังท่องแล้วก็ยังภาวนาอยู่ตลอดอยู่เหมือนกันนะครับแต่เรื่องจะจีบสาวหรือว่าจีบอะไรตอนอะไรผ่านเนี่ยผมก็คงไม่ได้จีบแล้วครับเพราะตอนนี้อายุผมเยอะแล้วครับก็ จะหกสิบปีแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ห้าสิบกว่าหรือเกือบหกสิบแล้ว ก็หยุดเรื่องนี้มานานแล้วครับเรื่องผู้หญิง เรื่องอะไรต่ออะไรเรื่อง เหล้าเรื่องบุหรี่เรื่องเบียร์เรื่องอะไรต่ออะไรยาเสพติดอะไรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เลิกได้ก็เลิกนะครับผมเนี่ย เลิกเหล้าเลิกบุหรี่มาก็ เป็นหลายสิบปีแล้วครับ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วครับเลิกเลิกมาเนี่ยก็ เลิกแล้วมันก็มีความสุขดีนะครับเราไม่ต้องไปนั่งห่วงนั่งกังวลว่าเออ จะสูบบุหรี่ตอนไหนอยากจะ สูบอยากจะกินเบียร์อยากจะกินเหล้าอะไรเงี้ยก็ ไม่มีความอยากแล้วครับตอนนี้ก็เลิกหมดแล้วก็ ถือว่าดีนะครับ เลิกได้ในดีเราไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วก็ไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเออไปไหนมาไหนเนี่ยเราจะสูบบุหรี่อยากสูบบุหรี่ตอนไหนก็ สูบไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็มี กฎหมายห้ามอยู่ หลายๆอย่างครับห้ามสูบในสถานที่ต่างๆนานาเนี่ย เราเลิกไปเลยดีกว่าครับเลิกไปเนี่ยดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปสูบมันแล้วดีดีกว่าครับ ทำให้ร่างกายหรือว่าสุขภาพเราก็แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มันออกกำลังกายแล้วนะครับออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยตอนนี้ผมก็ใช้การแฝงแขนเอานะครับ แฝงแขนออกกำลังกายก็ถือว่า มีสุขภาพที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับตอนนี้ ร่างกายก็แข็งแรงเป็นปกติดีนะครับ สำหรับพระคาถาหรือว่า เวทมนต์คาถาต่างๆนานาเนี่ยผมก็ค่อยๆศึกษาแล้วก็นำมาบอกกล่าวให้ท่านได้ รับรู้แล้วก็รับฟังกันเลยนะครับเพื่อที่จะได้สืบทอดวิชาของครูบาอาจารย์ในครั้งเก่าก่อนเนี่ย เราจะได้มีวิชาความรู้ติดตัวไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยได้ศึกษาต่อกันนะครับ สำหรับวิชาทางด้านเมตตามหาเสน่ห์อย่างที่ผมบอกนี่แหละครับพระคาถาบทเนี่ยก็ น่าน่าใช้นะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับ เป็นพระคาถาบารมีพระพุทธเจ้านะครับแค่ชื่อนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ บารมีพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็ นำพระคาถา ด้านมหาเสน่ห์ของหลวงปู่ฤทธิ์มาผูกนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มอานุภาพความเข้มขลัง ให้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็จะมีประสบการณ์มากนะครับเรื่องผู้หญิงเนี่ย ผมบอกเลย มันก็อยู่ที่ เอออาจจะอยู่ที่หน้าตาเรานิดนึงด้วยนะครับแล้วก็อยู่ที่คำพูดเราพูดจาหวานพูดจาดีหรือว่าคุยดีเนี่ย ผู้หญิงเขาก็ชอบนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมที่อายุสามสิบกว่าๆเนี่ย หน้าตาผมก็ก็แบบนี้แหละครับ <laughs> แต่ก็จะหนุ่มกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ถือว่าหล่อเหลาอะไรหรอกครับ ก็ไม่ได้หลงตัวเองนะครับเพราะเพราะมาเล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้หลงตัวเองนะครับ เล่าให้ท่านได้ฟังเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของผมเนี่ยแหละครับก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับใครที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้ก็จะไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงก็จะหาว่าคนอื่นเขาว่าโม้ไปเรื่อยนะครับ ส่วนผมเนี่ยประสบการณ์เรื่องผู้หญิงเนี่ยผมบอกได้ตามตรงเลยนะครับ แทบจะไม่มีเวลาว่างเว้นเลยนะครับเลิกจากคนนี้ก็ไปมีคนนู้นเลิกจากคนนู้นก็ไปมีคนนี้ มีไปเรื่อยๆนะครับในช่วงอายุสามสิบกว่าเนี่ยเพราะตอนนั้นก็ทำงานออฟฟิศนะครับเป็นคนที่ทำงานออฟฟิศแล้วก็ แต่งตัวดีนะครับพูดง่ายๆ ใส่เสื้อใส่ผ้าแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่กางเกงสแล็กรองเท้าคัชชูนั่นแหละครับ สาวๆเห็นก็ชอบอกชอบใจนะครับ ก็ บวกกับมีพระคาถาดีแล้วก็มีเครื่องรางของขลังที่ เป็นสุดยอดทางด้านมหาเสน่ห์นะครับอย่างเช่นพระขุนแผน พ่องั่งแม่เป๋อนี่แหละครับที่ผมพกติดตัวในช่วงนั้นก็ มีผู้หญิง มาอย่างไม่ขาดสายนะครับบวกกับพระคาถาอันเข้มขลังนี้ด้วยก็ ถือว่าเป็นสุดยอด จริงๆเลยนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็มีความสุขดีกับชีวิตนะครับ <laughs> ใครที่สนใจ อยากจะท่องอยากจะบ่นพระคาถาบทนี้ก็เชิญนะครับ ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็น ตัวอักษรเอาไว้ให้ท่าน ได้อ่านได้จดได้จำกันด้วยแล้วกันนะครับบางที ผมไม่ได้ขึ้นเอาไว้ก็ผมก็ขออภัยท่านมาด้วยนะครับ ในบางคลิปที่ผมไม่ได้พิมพ์ขึ้นเอาไว้เพราะบางทีผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับแล้วก็บางทีก็ ขี้เกียจพิมพ์ด้วยแหละครับ <laughs> สายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วก็เลยบางทีก็เลยไม่ได้พิมพ์ให้ท่านได้อ่านกันนะครับก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของผมนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ